สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาสอนวิธีการเขียนคิ้วนะคะ ให้ดูดีเวลาออกหน้ากล้องนั่นเองค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมดินสอเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งเฟิร์นแนะนำให้เป็นดินสอเขียนคิ้วที่มีหัวแหลมๆนะคะ หัวเล็กๆนะคะ ยี่ห้อนี้ที่เฟิร์นแนะนำนะคะก็คือ Coslux นั่นเองค่ะให้เพื่อนๆนะคะ วาดโครงกรอบนอกก่อนนะคะ เห็นไหมรูปทรงคิ้วเราก็คือตรงจากหัวคิ้วไปกลางคิ้วนะคะ เป็นเส้นตรงเหมือนเส้นตรงชันขึ้นนะคะ แล้วก็พอถึงกลางคิ้วปุ๊บเราก็เป็นเส้นตรงชันลงนะคะ ไปถึงหางคิ้วค่ะ นี่เลยเห็นไหม เราก็จะเขียนกรอบคิ้วและรู้แล้วว่ารูปทรงคิ้วมันไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาใช้แบบฝุ่นค่ะใช้แบบฝุ่นนะคะ เติมเข้าไปตรงกลางนะคะ เหมือนระบายสีเข้าไป เมื่อกี้เราวาดกรอบแล้วใช่ไหม เราก็ระบายสีเข้าไปในกรอบนั้นนะคะพอเราระบายสีเสร็จใช่ไหมเห็นไหมมันจะเต็มแล้ว เสร็จปุ๊บนะคะ ก็คือหัวคิ้วเนี่ยจะต้องอ่อนและหางคิ้วจะเข้ม ดังนั้นเราจะต้องเติมสีนะคะ ให้เป็นสีที่เข้มที่สุดค่ะ เติมเข้าไปที่หางคิ้วนะคะ หางคิ้วเราก็จะเข้มขึ้นแล้วก็ต่อมานะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ใช้แปรงนะคะ ปัดหัวคิ้ว ให้ชี้ฟูมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้หัวคิ้วมันดูแบบสีซอฟต์ลงนะคะ แล้วก็เหมือนกับเบลนให้มันเข้ากันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าหัวคิ้วมันยังต้องเติมนิดนึงก็ลองเติมเข้าไปนิดนึงเบาๆนะคะ เบาๆ เพราะว่าหัวคิ้วเนี่ยเราจะต้องซอฟต์กว่าหางคิ้วนะคะ แล้วเราอยากที่จะให้มันซอฟต์ลง แล้วก็ใช้แปรงปัดเหมือนเดิมค่ะ แล้วถ้าเราอยากที่จะให้มันธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะมาสคาร่าคิ้วนะคะ ปัดอีกทีนึงที่หัวคิ้วนะคะ มันจะทำให้หัวคิ้วของเรานะคะ ดู soft ลง แล้วก็ขนคิ้วดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัดไปที่หัวคิ้วนะคะ ส่วนหางคิ้วไม่ต้องปัดนะคะ หางคิ้วเนี่ยเราอยากที่จะทำให้มันดูเข้ม หัวคิ้วอยากที่จะทำให้มันดู soft นะคะ เราก็ใช้สีที่มัน soft ปัด เห็นไหมมันก็จะดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราอยากที่จะให้ soft อีกก็เนี่ยใช้แปรงนะคะปัด ถ้ารู้สึกว่าหางคิ้วยังดูไม่เข้ม ยังดูเท่ากับหัวคิ้วนะคะ ก็เติมไปอีกก็ได้ เฟิร์นเน้นหางคิ้วที่เราจะต้องดูเข้มและหัวคิ้วดู soft เป็นธรรมชาตินะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ